ค่ะ วันนี้เป็นวันซ้อมวันแรกนะคะ อยู่กับน้องเบสผู้จัดการของกัฟนะคะ เบสนี่น่ารักมากนี่อะไรอ่ะ
วุ้นค่ะ
วุ้นค่ะนี่เป็นเขียนว่ากัฟนะคะ ตัว G แล้วก็เขียนว่า T plus นะคะ นี่ T plus ค่ะ อันนี้นะคะเป็น Food Support นะคะ ของกลุ่มแฟนคลับนะคะ ของน้องกัฟนะคะ ที่เอามาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะน้องกัฟนะคะ หรือว่าผู้จัดการเท่านั้น แต่เอามาให้ทีมงานทั้งทีมของช่องสามทั้งหมดนะคะ
ทุกคนค่ะ
นี่คุณดูอันนี้เป็นข้าวกล่องนะคะน่ารับประทานมากเลยนะคะฉันขอหยิบไปกล่องหนึ่งนะคะ เอาด้วยกล่องหนึ่งน้องเบสเอาไหมลูก
เอาเลยค่ะ
นั่งกินกับพี่นี่นี่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อุ้ยอันนี้มีข้าวหมูทอดค่ะข้าวเหนียวหมูทอดเอาด้วยค่ะนี่เอาอีกกล่องหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น enjoy your drink นะคะ อันนี้เป็นนมนมกับเยลลี่แน่ๆเลยเนาะ
ใช่นะ
นมกับเออกับสตรอเบอรี่โย
เป็นโยเกิร์ต
มีโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
เกิร์ตโยเกิร์ตอ่ะพี่เอาเนี่ยกล่องหนึ่ง
มา
นะคะ
อ่ะค่ะ
Oh my god แต่อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ Oh my god อันนี้ หมูหันค่ะ มาเป็นตัวตัวหมูหันโอ้ยอันนี้กินได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาเอาไปตัว เดี๋ยวเขาเอามาเอา
ได้ไหม
เอาตัวเลยเหรอพี่
กันค่ะ
อ่ะคนมาอ่ะอ่ะอ่ะคนมา
เดี๋ยว คนมาเลยนะคะอู้ตายแล้ว
เดี๋ยวหนูจับเข้ามาให้มา
โอ้ยแล้วก็อันนี้ค่ะ
มา
อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็น
รังนก
รังนกค่ะรังนกนะคะ ให้กินนะคะ อันนี้สำคัญมาก อันนี้ต้องมีค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องมีนะคะ อันนี้ต้องมีค่ะ แต่อันนี้อันต่อไปเป็นมะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ มาเป็นแกลลอนกินกันจนแบบว่าพูดถึงหวานที่ค่ะนี่นี่นี่
เปิดฝาได้
ฟรีซมาอย่างดีเลยนะคะโอ้ตายแล้ว ขอบคุณนะคะ แฟนคลับนะคะน้องกราฟทุกคนเลยนะคะ
อันนี้แค่ แค่ช่วงเช้านะคะ
แค่ช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวมีเที่ยง มีบ่าย มีเย็นอีก ขอบคุณ Food Support จากแฟนคลับน้องกราฟทุกคนเลยนะคะ พี่ก้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นะคะ แล้วเจอกันอีกนะคะ ไหนต่อคะ
ได้
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ